สวัสดีค่ะ ตอนนี้จอยทัวร์เกษตรนะคะ จะอยู่ที่ค่ายตากสินมหาราชนะคะ ในอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี จอยจะพามาชมแหล่งท่องเที่ยวเปิดใหม่ภายในอาคารพิพิธภัณฑ์ ประวัติศาสตร์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มาชมพระเจ้าตากสินมหาราชที่สร้างจากพลอยแดงนะคะ ทั้งองค์ค่ะ หนึ่งเดียวของโลกค่ะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ เป็นเส้นทางเดินทัพสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ในสมัยรวบรวมไพร่พลนะคะ เพื่อกอบกู้เอกราชหลังจากเราเสียกรุงศรีอยุธยา จังหวัดจันทบุรีมีชื่อเสียง ถ้าทางด้านประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมใจและเป็นที่ภาคภูมิใจของลูกหลานชาวจังหวัด จันทบุรีอย่างมาก และที่สำคัญจังหวัดจันทบุรีเป็นแหล่ง ทับทิมสยามชื่อดังนะคะพลอยแดง เอ่อเพราะฉะนั้นทางจังหวัดโดยพ่อค้าประชาชนร่วมไม้ร่วมมือกันสร้าง พระบรมรูปเหมือนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจากพลอยแดงทั้งพระองค์รวมถึงอัญมณีต่างๆเหล็กน้ำพลีด้วยนะคะ ขนาดเท่า พระองค์จริงเขาบอกอาจจะใหญ่กว่าเล็กน้อยสวยมากๆค่ะนี่นะคะหนึ่งเดียวของโลกและเพิ่งเปิดให้ชมเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเดี๋ยวจอยให้ท่านชมใกล้ๆแบบนี้ งดงามสง่างามทรงพลังเดี๋ยวจอยจะ แพน กล้องไปให้รอบๆพระองค์ท่านเป็นพระบรมรูปเหมือน ประทับอยู่บนพระบัลลังก์นะคะซึ่งพระบัลลังก์นี้ก็ประดับไปด้วยพลอยอัญมณีต่างๆเอาเฉพาะพลอยแดงของจันทบุรีที่ประชาชนบริจาคทั้งพลอยแดงแล้วก็ ปัจจัยทรัพย์นะคะร่วมสร้างเนี่ยน้ำหนักพลอยแดงทั้งหมดห้าร้อยกิโลกรัมถ้าทั้งพระองค์ท่านและอัญม รวมอัญมณีอื่นๆนะคะ ประดับทั่วพระบัลลังก์ด้วยรวมน้ำหนัก หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ กิโลกรัมค่ะ พระบัลลังก์งามมาก จะอยากให้ท่านได้มาเห็นกับตานะคะถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และ อันซีนมากแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ล่าสุดที่คงคุณค่ามากนะคะหนึ่งเดียวในประเทศไทยและหนึ่งเดียวของโลกค่ะ การจัดสร้างเนี่ยเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะคะ วีระมหากษัตริย์ผู้ทรงทำให้ลูกหลานไทยได้มีแผ่นดินอาศัยอยู่จนถึงวันนี้ สวยงามทรงพลังทรงคุณค่ามากนะคะ พระมาลาค่ายตากสินมหาราชเนี่ยอยู่ใกล้กับ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีเป็นศาลที่ สร้างทรงพระมาลาแห่งแรกแห่งเดียวของประเทศไทยแล้วนี่คือภายในอาคารพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกับพระบรมรูปเหมือนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่สร้างจากพลอยแดง น้ำหนักห้าร้อยกิโลกรัมถ้ารวมอัญมณีอื่นๆรวมถึงเหล็กน้ำพีนะคะเหล็กไหลนะคะพลอยต่างๆรวมน้ำหนักทั้งพระองค์ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ กิโลกรัมค่ะ รวมถึงมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะคะดิน สี่สิบสาม วัดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเคยไปตั้งทัพตั้งค่ายนะคะก็นำมาหล่อรวมอยู่ในพระองค์ท่านเพราะฉะนั้นถ้ามากราบพระบรมรูปเหมือนของพระองค์ท่านเหมือนได้ไปกราบ วัดเก่านะคะที่ท่านเคยประทับทั้งหมด สี่สิบสาม วัด เป็นเส้นทางเดินทัพกอบกู้เอกราชนำมาฝากจากจังหวัดจันทบุรีค่ะสักครั้งควรมาชมค่ะ